ท่านประธานฉับพลัน ท่านอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านครับ ถ้าผมได้มีโอกาสเป็นนักการเมืองนะและได้เป็นสสเนี่ย กฎหมายแรกผมจะแก้ไขคือกฎหมายที่ดินครับ เพราะอะไรนะฮะ บางท่านมีที่ดินเยอะครับแล้ว ไม่ขาย ไม่เสียภาษีหลบเลี่ยงภาษี บางท่านเชื่อไหมครับ บางท่านนะครับมีเป็นหมื่นหมื่นไร่ ไม่ทำประโยชน์ครับปล่อยให้เป็นที่ว่างเปล่า แล้วก็ไม่เก็บภาษีนะครับถ้าผมจะแก้ไขให้มีได้ไม่เกินคนละห้าสิบไร่ นะปัจจุบันต้องแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการยึดครองที่ดินมากต้องเก็บภาษีก้าวหน้าแต่กฎหมายนี้ไม่ผ่านครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่ออกกฎหมายคือสส เรื่องอะไรก็ไม่ได้ออกมาออกกฎหมายไปให้เขาเสียเงินเขาไม่ออกครับอัตราก้าวหน้าแม้กระทั่งคุณอนันต์และก็ นายแพทย์อะไรนะที่สองท่านนะครับออกมาแก้ไขเรื่องของกฎหมายยังไม่ได้นะเพราะอะไรครับ ท่านชี้แนะว่า ภาษีที่ดินเนี่ยนะมีการยึดครองเยอะมากเลย นะแล้วก็จะขายก็ไม่ขายจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้สักอย่างเลยแต่ถ้าแก้กฎหมายที่ดินให้ถือครองคนละห้าสิบไร่ประชาชนนะครับก็จะมีสิทธิ์ ได้ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับดีกว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะกฎหมายที่ดินครับเป็นกฎหมายอันดับแรกครับที่ผมจะแก้ไขครับ